สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ โดยเฉลี่ยจะอยู่ได้นาน แปดถึงสิบ ปี ทำให้ผู้ดูแลต้องรับหน้าที่หนักหลายด้าน มาทำความรู้จักโรคนี้ เพื่อรู้วิธีที่จะดูแลผู้ป่วยกันนะครับ
โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคสมองเสื่อมที่พบบ่อยที่สุดในผู้สูงอายุ เกิดจากมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างภายในสมอง จนทำให้สมองทำหน้าที่ลดลงและเหี่ยวไป ผู้ป่วยจะมีอาการหลงลืม ความสามารถในการคิดและตัดสินใจแย่ลง การใช้ภาษาผิดปกติ มีพฤติกรรมรวมถึงอารมณ์เปลี่ยนไป จนทำให้เกิดปัญหาต่อการทำงานและชีวิตประจำวัน ปัจจุบันไม่มียารักษาให้หายขาด เพียงแต่ช่วยลดอาการของโรคได้ การรักษาจะมุ่งเน้นไปที่การดูแลผู้ป่วย โดยทั่วไปไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่จะสามารถแก้ปัญหาเดียวกันในคนไข้ทุกรายได้ ดังนั้นผู้ดูแลและครอบครัวควรหาวิธีที่เหมาะสมที่สุด ผู้ดูแลผู้ป่วยควรทำความเข้าใจภาวะของโรคอัลไซเมอร์ให้ดี เพื่อหาวิธีที่จะรับมือกับปัญหาได้อย่างเหมาะสม เนื่องจากผู้ป่วยมักมีปัญหาหลายอย่างร่วมกัน ผู้ดูแลจึงควรแก้ไขอารมณ์และพฤติกรรมที่เป็นปัญหาที่มากที่สุดก่อน ซึ่งจะทำให้การดูแลคนไข้ง่ายขึ้น การดูแลคนไข้อาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้า ผู้ดูแลควรได้รับการพักผ่อนเพียงพอ ถ้าผู้ดูแลอารมณ์ดีจะมีผลต่อการดูแลคนไข้ พยายามจัดรูปแบบการดูแลให้มีความสม่ำเสมอ ทำด้วยวิธีเดิมๆในเวลาเดียวกันของแต่ละวัน ปรับเปลี่ยนสิ่งของรอบตัวให้เรียบง่าย ผู้ป่วยจะค่อยๆเรียนรู้ได้เอง ผู้สื่อสารด้วยคำอธิบายสั้นๆ และควรให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ หากิจกรรมให้ผู้ป่วยได้มีส่วนร่วมกับคนในครอบครัว เพื่อให้เขารู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ติดป้ายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ ป้องกันคนไข้เดินออกนอกบ้านโดยไม่รู้ตัวและเกิดหลงทาง หวังว่าคนในครอบครัวจะดูแลผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ด้วยความเข้าใจ อดทน และใจเย็น ให้อภัยคนไข้นะครับ
การปฏิบัติตัวบางอย่างอาจช่วยป้องกันความจำเสื่อมได้ ติดตามจากรักสุขภาพ สวัสดีครับ
ฝึกฝนให้สมองได้คิดบ่อยๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกไปพบปะพูดคุยกับผู้อื่นบ้าง มีสติในสิ่งที่กำลังทำ หากิจกรรมทำเพื่อคลายเครียดค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปนหนึ่งสองสามปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก